กางฮ่มไปเลย มาโลด แฮงกว่านี้ก็ได้ คันสิย้ายเข้าบ้านก็ย้านมันเคิก กราบสวัสดีนะครับ พบกับผมในช่องยูทูบลูกพระเจ้าตากนะครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับ มื้อนี้ได้ก้อยเนื้อนะครับนะ ก้อยเนื้อใส่เลือดหลายๆ เลยนะ มาครับ กินข้าวนำกัน ข้าวเช้าครับ ก้อยเนื้อสดๆ กินแต่เช้านะ สวยมามันสิวุ่นวายครับ เลยฟ้าวกินแต่เช้านะ แดงจึ่งขึ่งดีแท้ว่ะ แบบนี้มันต้องซดเอา ขมอำลำ โอ้ แต่ว่ากินกับผักนี่มันบ่เข้ากัน มันบ่ปานใด ผักแพวเนาะ เพราะว่ามันขมๆ เลยพุ่นน่ะ เนื้อขมอยู่แล้ว เนื้อผักแพวมันขมเต็มเลย มันจี๊ดครับพุ่นไหม ผักเม็ก ซดเอา ที่แรกว่าสิฟักนั่นแหละ ตอนใหญ่ก็ไปฟักเอา หั่นไปหั่นมา ขี้คร้านฟักก็เลยเอาแบบนี้เลย สะใจ บรรยากาศฝนตกรินๆ ปอกแป๊กปอกแป๊ก ได้ยินบ่ครับ บ่รินแล้วบัดนี้ มาแล้ว บ่รินแล้วบัดนี้ จะได้กางฮ่มกินข้าวได้บัดนี้ เดี๋ยว จักคำก่อน ไปหาฮ่ม ฝนเอ้ย มาแม่เจ้าอะ กางฮ่มไปเลย มาโลด แฮงกว่านี้ก็ได้ คันสิย้ายเข้าบ้านก็ย้านมันเคิก แต่อย่าหล่อแหล่กับมันนะ ฝนภาคใต้เนี่ย ตกได้เบิดมื้ออีหลี กินข้าวกลางสายฝน เขามีแต่นั่งกินข้าวกลางสายเทียนเนาะ โอ้ย มาแฮงแล้ว คำหนึ่งครับ คำสุดท้ายครับ ไปไปไป บอกแล้วว่าอย่าไปรอแลกับมันว่าคนบ้านใต้ บ่ได้บ่ไหวบ่ไหวสู้บ่ไหวก็เลยต้องย้ายกลับเข้ามานั่งกิน ในฮ่มครับนะมาครับกินข้าวนำกันต่อกินต่อเนาะเนาะมามา โอ้กำลังแซ่บได้ทีเลยครับ ได้เคิร์ฟดู แซ่บดีป่ะ ผมหั่นแบบ ที่แรกว่าตั้งใจว่าจะเอาไปซอยก่อนนะ หั่นไปหั่นมาขี้คร้านเอ้ย ว่าสิไปสับ หั่นไปหั่นมาซอยไปซอยมา เอาแบบนี้แล้ว <laughs> แต่ว่าซอยจุ๊ก็ตอนใหญ่กว่านี้อยู่เด้เนาะ ก็ยังกินได้เหรอ ครับคือเก่า มันดาดลิ้นดีมากเลยนะผักนี่นะ ผักไผ่นี่นะ เอาละ เดี๋ยวไปคั่วกินแลงจักหน่อย ยุคนี้เศรษฐกิจบ่ดีครับ กินก็ต้องประหยัด <laughs> โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อน ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องยูทูบลูกพระเจ้าตาก ขอบคุณทุกเมนต์ ขอบคุณใจ จะพบกับผมใหม่คลิปหน้าด้วยครับ ขอบคุณครับ